ข้าวขาหมูครับ ข้าวกล่องนะครับเนี่ย เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มากินข้าวขาหมูครับ เปลี่ยนสถานที่นะครับเนาะ เปลี่ยนสถานที่ข้าวขาหมู น่าจะเห็นอยู่ เปลี่ยนสถานที่กินครับ นี่แหละ ง่ายๆ นะครับ อากาศดีครับมื้อนี้ครับ อากาศดีช่วงเช้าเนาะ แดดยังบ่ออกเลยเนาะ เพราะอากาศมันยังบ่ร้อนเนาะ กินได้ทุกที่ครับ มานี่ก่อน แกะแป๊บนึง ข้าวขาหมูช่วงเช้าครับ ก่อนจะเข้าทำงานนะครับเนาะ ก็เลย จะเข้าทำงาน โอเค เรียบร้อย น่ากินไหมครับ ข้าวกล่องนะครับนะ ข้าวขาหมู เปลี่ยนสถานที่ สถานที่กินนะครับนะ ตรงไหนก็ได้นะ พริกเป็นลูก เช้าเลยวันนี้ครับ ยังไม่ถึงเวลาเข้างานนะครับเนาะ ข้าวขาหมูช่วงเช้าครับ ได้เยอะอะ เยอะมาก เยอะมาก บ่มั่นใจว่าจะกินหมดหรือเปล่า ข้าวกล่องเนี่ย พอดีที่โต๊ะหินนอน โต๊ะนั่งกินข้าวแล้วคนนั่งหลายนะครับเนาะ ก็เลยมานั่งกินในรถนี่แหละ เปลี่ยนบรรยากาศ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผมสำหรับผมนะครับเนาะ กินข้าวในรถเนี่ย ช่วงเช้าๆอาจจะกินไม่เยอะเท่าไหร่ครับอาจจะกินบ่หมดเลยเนี่ยเพราะได้เยอะมากอะ ต้องรีบกินเนี่ยช่วงเช้าครับ ว่าเดี๋ยวเข้างานบ่ทันอีกเนาะครับเนาะ ชีวิตคนทำงานจั่งซี้ล่ะ อร่อยอร่อยครับ แซ่บแซ่บคือกันครับ ข้าวขาหมู ตอนเช้านะครับส่วนมากผมจะกินชอบกินครับแต่ว่าจะชอบกินช่วงบ่ายๆนะครับเนาะตอนช่วงเที่ยง แล้ววันนี้เปลี่ยนมากิน ลองดูช่วงเช้าครับ แต่บางคนก็ กินตอนเช้าคือกันนะกินได้ทุกเวลาแล้วครับเนาะครับเนาะ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย พริกกี่เม็ดเนี่ย กินพริกไป3 เม็ดเลย แสงอาจจะ เบี่ยงแสงหน่อยนึง ข้าวกล่องอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่า อาจจะมีแสงข้างนอกบ้างนะครับเนาะ อร่อยครับ อร่อย ได้ยิน น่าจะได้ยินอยู่ เพราะว่าพูดไม่ค่อยเสียงดังปานใดนะครับ มา เริ่มอิ่มแล้ว ช่วงเช้าเนี่ย กินได้บ่ค่อยหลายครับ กินหลายมันจั่งใดดอก มันแล้วแต่คนเนาะครับเนาะ แล้วแต่แต่ละคนเนาะครับเนาะ อิ่มแล้วครับ ตอนเช้าก็จะกินง่ายๆ นะครับเนาะ นั่งกินไสก็ได้ครับ บางทีก็กินอยู่โต๊ะหินอ่อน บางทีก็มากินในรถนะครับเนาะ แล้วแต่สะดวกสบายนะครับเนาะ แต่ละคนนะครับเนาะ บ่ว่ากันนะครับเนาะ นี่ก็มากินข้าวขาหมูครับ แซ่บๆ คือเก่าครับ เมื่อเช้าจะได้ยินเสียงนกเขามันร้องด้วยแถวเนี้ย นกเขาขัน โอเค เรียบร้อย อิ่มแล้วครับ หมด พอดีน่าจะหมดแล้ว ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนครับที่มารับชมอยู่นะครับเนาะ มารับชมให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆ ครับ